พี่น้องครับ เราใช้หนึ่งชีวิตกับเวลาที่เหลืออย่างไร
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life กับผมสุวิทย์ เราเจริญพร วันนี้เราจะมีโอกาสเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 15 ถึงข้อ 21
เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 15 ถึง 21
เพราะฉะนั้นจงระวังในการดำเนินชีวิตให้ดี อย่าเหมือนคนไร้ปัญญา แต่ให้เหมือนคนมีปัญญา จงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าทุกวันนี้เป็นยุคสมัยที่ชั่วร้าย เพราะเหตุนี้อย่าเป็นคนโง่เขลา แต่จงเข้าใจว่าอะไรคือพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า และอย่าเมาเหล้าองุ่น ซึ่งจะทำให้เสียคน แต่จงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ จงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดี เพลงนมัสการ และเพลงฝ่ายจิตวิญญาณ คือร้องเพลงและสดุดีจากใจของพวกท่าน ถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า จงขอบพระคุณพระเจ้า คือพระบิดาอยู่เสมอ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ในพระนามของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา จงยอมเชื่อฟังกันและกัน เนื่องด้วยความยำเกรงพระคริสต์
พี่น้องครับ เข็มนาฬิกาไม่เคยหยุดหมุน และทุกช่วงเวลาที่เข็มกำลังเดินคือโอกาสในการสร้างความแตกต่าง พี่น้องครับ เวลาเป็นสิ่งสำคัญ พระเจ้าสร้างเวลานะครับ พระเจ้าสร้างโอกาสให้คนสามารถที่จะดำเนินใกล้ชิดกับพระองค์และเกิดผลมาก พี่น้องครับ เวลาเป็นของขวัญอันทรงคุณค่า คู่ควรกับการลงทุนอย่างรอบคอบ เพื่อถวายเกียรติกับพระเจ้า พี่น้องครับอยากให้เราเองนะครับ เมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้า อยากให้เราเตือนตัวเองเสมอว่าเรามีความจำกัดของเวลาและชีวิตที่ไม่แน่นอน ดังนั้นอยากให้เราเองใส่ใจในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง ใช้โอกาสต่างๆที่พระเจ้าให้อย่างเกิดประโยชน์และเป็นผลดีที่สุด ในพระคัมภีร์นะครับได้อธิบายนะครับถึงเรื่องของความเร่งด่วนและความจำกัดของเวลา พระคัมภีร์ได้เตือนเราในบทที่ 5 ข้อ 15 16 และพระคัมภีร์ได้สอนเราด้วยว่าให้เราเองตั้งใจเลือกใช้เวลาในชีวิตของเราอย่างมีความหมายและเราจำเป็นต้องตัดสินใจนะครับยอมให้พระเจ้าเป็นผู้ควบคุมเวลาในชีวิตของเรา พี่น้องครับความจริงสำคัญระดับโลกก็คือว่าเวลาเป็นทรัพยากรที่มีจำกัดของแต่ละคน และเวลาผ่านไปเหมือนกับกระแสน้ำที่ไม่ไหลคืนกลับผ่านไปแล้วผ่านไปเลย ดังนั้นเวลาเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ เพราะไม่มีใครสักคนซื้อเวลาได้ พระเจ้าเป็นผู้ที่ควบคุมและเป็นเจ้าของเวลา และเป็นผู้ประทานเวลาให้กับเราที่เราจะเป็นผู้อารักขาที่สัตย์ซื่อ พระคัมภีร์ตอนนี้สอนนะครับว่าจงระมัดระวัง หมายความว่าให้เรามองดูอย่างละเอียด พิจารณาอย่างถ้วนถี่ สังเกตอย่างพินิจพิเคราะห์นะครับ หมายความว่าให้เราเองเนี่ยพิจารณาในการดำเนินชีวิตของเราในเวลานี้ ว่าเราดำเนินชีวิตอย่างไรและพระคัมภีร์สอนนะครับว่าในเรื่องของปัญญาปัญญาหมายถึงความสามารถนะครับในการประยุกต์ความรู้เนี่ยมาใช้ในชีวิตและในพระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องของความโง่คือการขาดความเข้าใจในปัญญาหมายความว่าดำเนินชีวิตอย่างไม่ใส่ใจพระคัมภีร์เตือนนะครับให้เราเองระมัดระวังในการดำเนินชีวิตและพระคัมภีร์ยังสอนว่าให้เราเองฉวยโอกาสซึ่งคำว่าฉวยกับคำว่าโอกาสนะครับเป็นสองคำที่เอามาเชื่อมกันคำว่าฉวยหมายถึงซื้อกลับคืนคำว่าโอกาสคือช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งหมายความว่าการฉวยโอกาสก็คือซื้อเวลากลับคืนพี่น้องครับพระคัมภีร์ท้าทายเรานะครับให้เราเองใช้เวลาอย่างมีคุณค่าซื้อเวลากลับคืนฉลาดในการใช้เวลานะครับเป็นแสงสว่างท่ามกลางในโลกนี้และพระคัมภีร์ได้เตือนเรานะครับว่ายุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยที่ชั่วร้ายนะครับอันตรายนะครับยากลำบากกดดันความบาปซ้อนความบาปให้เราระมัดระวังในการใช้เวลาในชีวิตของเราพระคัมภีร์เตือนนะครับให้เราคิดและใส่ใจจริงๆว่าเรากำลังทำอะไรในโลกที่มืดมิดนี้ในฐานะลูกแห่งความสว่างอย่าให้เราจมในความบาปและอย่าให้เราปล่อยโอกาสให้หมดไปพี่น้องครับผมได้มีโอกาสได้เรียนนะครับเรียนปริญญาเอกในตอนนี้นะครับที่แคนาดาผมเรียนกับดร.กายแซฟโฟนะครับท่านเองรับใช้พระเจ้ามา50กว่าปีนะครับแล้วก็ท่านเองรักพระเจ้ามากๆแล้วก็ท่านเองมีส่วนรับใช้ในหลายๆงานแล้วก็ท่านเองมีส่วนที่รับใช้นับในประเทศไทยหลายอย่างด้วยกันนะครับอย่างเช่นที่งานคองเกรส9ที่ผ่านมาท่านก็มีโอกาสมาเป็นวิทยากรด้วยนะครับแล้วก็ชีวิตของท่านเป็นพระพรกับหลายๆพื้นที่มากนะครับผมเองได้มีโอกาสได้เรียนปริญญาเอกเนี่ยกับที่สถาบันที่ Act Seminary ที่แคนาดาเนี่ยท่านเองก็เป็นคนที่สอนผมด้วยนะครับแล้วก็เราเองได้มีโอกาสได้เรียนวิชาหนึ่งที่เรียกว่าวิชา Journey นะครับที่เราเรียนรู้ในหลายๆพันธกิจนะครับที่ในประเทศแคนาดานะครับเราไปเยี่ยมหลายที่มากๆแล้วก็ตอนที่ขณะที่ผมเองได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมหลายๆที่เนี่ยนักเรียนนะครับที่เรียนปริญญาเอกด้วยกันเนี่ยก็เริ่มสังเกตว่าในแต่ละที่ที่ไปเนี่ยคนเหล่านั้นก็รู้จักดร.กายแล้วก็ท่านเองก็มีส่วนในพันธกิจหลายๆด้านมากๆเลยนะไปที่ไหนก็มีแต่คนรู้จักนะครับแล้วก็เราก็เลยรู้ว่าชีวิตของท่านเนี่ย50กว่าปีเนี่ยท่านมีส่วนเนี่ยในพันธกิจหลายๆอย่างมากๆแล้ววันสุดท้ายเราได้มีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับแล้วก็เราก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยแต่ท่านพูดคำหนึ่งที่น่าคิดมากๆนะครับท่านอายุ76แล้วท่านรับใช้พระเจ้ามา50กว่าปีเนี่ยท่านบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยในความสำเร็จนะครับหรือว่าสิ่งที่ผลงานอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีคุณค่าอีกแล้วสิ่งที่สำคัญในชีวิตจริงๆที่ท่านเรียนรู้เนี่ยก็คือการที่ถวายเกียรติกับพระเจ้าเตรียมชีวิตที่พร้อมที่ยืนอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์พี่น้องครับสิ่งนี้กลับมาย้ำเตือนนะครับว่าการใช้เวลาในชีวิตของเราและคุณค่าที่แท้จริงของเวลาในชีวิตของเราเนี่ยเราจะต้องเลือกอย่างสัตย์ซื่อเลือกอย่างฉลาดและเรารู้ว่าสิ่งต่างๆที่เราทำนั้นแท้ที่จริงเราทำเพื่อถวายเกียรติกับพระเจ้าใช้เวลาหนึ่งชีวิตที่เหลือในชีวิตของเราเนี่ยใช้เวลาเพื่อนิจนิรันดร์ไม่ใช่เพื่อสิ่งที่เป็นชั่วคราวพี่น้องครับสิ่งที่เราเรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าในเวลานี้ก็คือว่ามีพฤติกรรมอะไรในชีวิตของเราไหม ที่ขัดกับพระประสงค์ของพระเจ้ามีอะไรไหมที่พระเจ้าปรารถนาให้เราหยุดคิดและถอนตัวออกมาเพื่อเราจะใช้เวลาในชีวิตของเราอย่างชาญฉลาดถ้ามีนะครับให้เราเองที่ตัดสินใจเลือกทำทันทีเวลามีค่านับซื้อเวลาคืนทำทันทีนะครับแล้วก็แม้ว่าในชีวิตของเราเนี่ยเราเผชิญหลายสิ่งหลายอย่างขอให้พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองตารางชีวิตของเราและถ้าพี่น้องรู้ว่ามีพฤติกรรมอะไรที่ทำลายคุณค่าในเวลาในชีวิตของพี่น้องนะครับมีหลายอย่างที่เราชอบแต่สิ่งที่เราชอบอาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์จริงๆบางคนติดโซเชียลมีเดียบางคนนะติดกิจกรรมบางอย่างมากเกินไปติดกีฬาติดหลายอย่างซึ่งบางครั้งเนี่ยมันมากเกินไปจนเวลาในชีวิตของเราที่เหลือเนี่ยเราไม่ได้ให้คุณค่ากับสิ่งที่สำคัญเราไม่ได้ให้คุณค่ากับคนที่สำคัญเราไม่ได้ให้คุณค่ากับน้ำพระทัยที่สำคัญเราใช้เวลาลืมในสิ่งที่สำคัญที่พระเจ้าปรารถนาให้เราทำพี่น้องครับกลับมาคิดถึงเวลาในชีวิตของเราและใช้เวลาของเราอย่างมีค่าอย่างฉลาดพระคัมภีร์บอกซื้อคืนทันทีนะครับให้เราตั้งใจทำแบบนั้นด้วยกันใช้เวลาเพื่อถวายเกียรติกับพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เจ้าข้าเรารู้ว่าหนึ่งชีวิตและเวลาที่เหลืออยู่นั้นพระองค์เจ้าข้าเราไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนแต่เรารู้ว่าในโลกนี้พระคัมภีร์ได้เปรียบเทียบชีวิตนั้นสั้นพระองค์เจ้าข้าเมื่อเทียบกับนิจนิรันดร์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาประทานสติปัญญาให้กับเราที่เราเองจะดำเนินชีวิตอย่างฉลาดใช้เวลาอย่างมีคุณค่าและเมื่อเราใช้เวลาเราจะไม่เสียใจเราไม่เสียใจว่าเราไม่ได้ทำสิ่งที่สมควรทำในขณะที่เราเองมีเวลาที่ทำอยู่พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาทำงานในหัวใจของเราถ้าพระองค์ปรารถนาให้เราเองใช้เวลากับคนที่สำคัญที่พระเจ้าได้มอบหมายในชีวิตของเราขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาด้วยประทานสติปัญญาและเราเองที่จะกล้าที่จะเลือกและทำทันทีพระองค์เจ้าข้าขอพระวิญญาณของพระเจ้าสัมผัสภายในใจของเราที่เราเองจะลงทุนกับชีวิตของคนรักคนห่วงใยคนเป็นเกลือเป็นแสงสว่างขอพระองค์ทรงสอนเราทั้งหลายทุกๆคนที่เราเองจะใช้ในทุกเวลาในชีวิตของเราเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อน้ำพระทัยของพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าเรียกเรานั้นจะสำเร็จและเป็นพระพรเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ขอพระเจ้าอวยพรเราทั้งหลายทุกๆคนและอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับพันธกิจ CGNTV นะครับเป็นพระพรมากจริงๆนะครับแล้วก็มีส่วนช่วยหลายๆอย่างที่ทำให้เราเองเติบโตกับพระเจ้าแล้วก็เป็นพระพรมากสำหรับคนไทยถ้าพี่น้องได้รับพระพรนะครับพี่น้องสามารถที่จะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ถ้าพี่น้องมีภาระใจพี่น้องสามารถมีส่วนในการถวายเพื่อช่วยสนับสนุนให้พันธกิจนี้นะครับที่จะขยายและเป็นพระพรมากขึ้นขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ